ลุกขึ้นมาช่วยกันกู้บ้านกู้เมืองเพราะอะไรครับ อยุธยาล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือ สิงหาดรัตนปรางบันเจิดจ้า กรุงธนกรุงเทพทันเสถียรสถิต เจริญมะเลืองรมโรดล้ำเลิศล้นเลอสวรรค์ ตึกโตโตตะงานตั้งเต็มเมืองกรุงเฮย ตลาดติดแต่ละตารางเรืองระฟ้า กรุงเทพสถิตเสถียรประเทืองทวยเทพสถิตเฮย กระทรวงทบวงกรมทะเกลื่อนกล้ากล่อมพื้นใจเมือง ทำเนียบทำเนียมนายกตั้งเต็มสวรรค์อีกรือ เสียบยอดสอดเสนอวันสว่างสว่าน เจ้าขุนมูลนายมันยศยิ่งเจริญหา บริหิวบริหารการเมืองบ้านบาทเบื้องมูลนาย ธนาคารธนาคนกรนเกลื่อนแก้วกรุงสวรรค์นี้ลือ เงินแสนหมื่นล้านพันล้านล้าน เงินทองกองกอบกันกินแบ่ง แบ่งสวรรค์ปันส่วนซ่านสวัสดิ์ซึ่งแต่คนรวย โรงรับจำนองรับจำนำขนาดแน่น เนืองนครนี้เฮย คนยากคนจนเจียดใจจรเจ็บช้ำจำนองจำนำครกสากสลอน เสียดอก อดอยากปากท้อง ซ้ำแทรกเสี้ยวเศษสวรรค์ ดูสิประเทศไทยแม้กระทั่งครกสากกระเบือยังต้องจำนำเลยครับ สลัมสลอนสลับสลดล้อมตึกสวรรค์ แออัดยัดเยียดยันอยู่ยัง อดอยากยากเข็นเข็นขันขมแมวไส้ ตะเกียกตะกายตะกะกั้งกิ่งร้อยพันทาง หากินอยู่หยดเหงื่อย้อยหยดหยด ทุกถนนรนแคมขายค้าขดคุดคู วิ่งหิววิ่งหาวิ่งหัวหดหาอยู่กินแห่ มือนี้ยุ่งพรุ่งนี้สู้แค้นแค้นคาสวรรค์ รถราคาข้างคับแคมถนน ถนนเศรษฐีมหาเศรษฐีวนวิ่งชาย รถเมล์รถมากคนยากจนยืนอัดอุดแน่น เป็นตายนายเหนื่อยให้อดกลั้นเกรียมตาย ชีวิตรันทดจริงๆคนเมืองกรุง ควันพิษ พันพิษร้อยมหาภัย ควันหมอกมอนอกไซด์สุดซึ้ง ตายโหงค่อยตายหาไปอุบัติเหตุ วันเวลาถ้าคอยถึงถีบขึ้นเมไทย อยู่วันกินวันวิ่งเวียนสวรรค์นี้หรือ กรุงเทพกรุงไทยมหัศจรรย์เจิดจ้า คนก็คนกินคนกันกรอกกับกลิ้งแห่ ช่วยก็ช่วยเฮงก็เฮงเก่งแม้กล้าเกลื่อนใกล้ฉิบหายครับพี่น้อง อยุธยาล่มแล้วรอยสวรรค์ลงลือ กรุงธนกรุงเทพทันสถิตสร้าง โสโครกโสมมมันมหามหิตสัตว์ป่าเปลี่ยนพันอ้างเอ่ยแมนเมืองสวรรค์ ชาวนาชาวไร่สิบล้านร้อนระทมทุกข์ รอฝนรอน้ำสนุกสนั่นแค้น แล้งร้อนลมร้อนอุกอดเผือด ปลูกแล้วลงแรงแรนเลือดสิ้นโสมสวง กู้หนี้ยืมหนี้สู้เสริมสวรรค์ ติดหนี้ติดสินพันผูกแน่น ยิ่งทำยิ่งทุกข์ทันตามติดดอกต้น45 10 ล้านแลนสิ้นเลี้ยวแรงหวัง วันเดือนเคลื่อนคล้อยพันปีปี อดอยากปากแห้งทวีทเวทแห้ง กบเขียดปูปลาหนีดินผากกอดเข่าเศร้าซบแข้งขบเคี้ยวฟันคอย ลูกหลานบ้านแตกสิ้นกระเซิงกระเซอะ บากหน้าบากตาเบอะบินบ้า หางานหา การเขอะขอดไส้ เป็นตายหมายดาบหน้าดาบนั้นรอรอ ลูกสาวลูกแซ่ซ้อยสวาดสายใจเอ่ย เป็นแสนเป็นล้านลายหลีกเล่น เข้ากรุงมุ่งเพียงขายกามกิจ กินอยู่ แทนไร่แทนนาเน้นเนื้อน้องนาเดิม สิ้นสาวสิ้นสุดสู้สิ้นหวังสวรรค์เฮย สิ้นน้ำท่านาไร่รังแหลกสิ้น สิ้นคนสิ้นคิดประทังประเทืองชีพ สิ้นชาติย่อมชั่วช้ายชีพช้ำยังชน แรงงานล้านแรงไร้งานทำ เตะฝุ่นครุ่นคิดคลำเสาะคน หิ้วหัวหิ้ว หิ้วหัวหำหาอยู่กินเฮ้ย ไม่ใช่บักหำใหญ่นะ เดินก็เดินดุมก็ดุมด้านด้นเครียดแค้นเป็นคน อยุธยาล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือ กรุงเทพกรุงเทพกรุงทนทันสถิตสร้างคนโกงคนกินกันอร่อยเหาะคนจนคนอยากอ้างเกิดด้วยกรรมเวร เจ้าขุนมูลนายทำเนียบเจ้านายหัว นักการมงนักการเมืองมั่วมั่วเล่นลิ้น โง่เขาเบาปัญญากลัวกินหมด ต่างระด้าวกระเดือกดิ้นกระดิกหัวหาแดกครับพี่น้องครับ เขาเขียนว่าหากินผมเลยอ่านเป็นหาแดกไปเลยครับ มึงโกงกูกอบบ้างมึงกิน กูยักมึงยอกยินทั่วร่า กูหิวมึงอย่าหินขอแบ่งกินเฮยขมือบขยำขมั่มย่ำขมือบอ้าขยักย้ายขยับกินวงเล็บแดกครับพี่น้องครับ ถวยราชสารพัดทั้งไทยจน ไทยอดไทยทั่วสารทิศมณฑลประเทศนี้ รักชาติรักไทยไม่มัวสนกูก่อนมันเฮย กินจนหมดบทแบบบี้ปนแล้วคืนมัน อยุธยาล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือ กรุงเทพอาถรรพ์ทันสืบสร้าง อสรพิษอาเพศพันมาเกิดเสือสิงกระทิงแรดเขมือบบ้านกินเมือง ขอบคุณมากครับพี่น้อง วันนี้ถ้าไม่ไล่นักการเมืองสัตว์นรก ไม่เอามันลงนรกประเทศไปไม่รอดประชาชนอยู่ไม่ได้ครับพี่น้องขอบคุณครับ